สบายดีทุกคนวันนี้สิพามาเห็ดแมนโนปิงตับนี่หน้าตาเขาเป็นได้ทุกคนหอมแบบแบบนา่ากินแห้งขั้นตอนการเห็ดกะตั้งน้ำอ้ยตั้งหมอ้อ <c oughs> เอาลงไปแล้วก็ใส่เกลืออันนี้ก็คือตับของเขาที่จะเอาลงไปลวกน้ำก่อน ให้มันเร็บโตเนาะทุกคนให้มันแบบแข็งโตน้อยนึงแล้วก็เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาพาักไว้เพื่อให้มันสเบ็ดนอยกมให้มันยาวห้อนเนาะทุกคนหลังจากนั้นเขาก็จะมาทําการแบบโซยแบบตามที่เราต้องการเลยอยากได้แบบสิ้นน้อยสิ้นใหญ่ต้นน้อยต้นใหญ่ก็ได้เด้อนี่ สำหรับฮาก็คือชิโอยแบบพุดิปิ้งพุดดิจามะน,นะพอคำแบบพุดิแซบนี่เห็นป่มันก็จะซอยจนเบิดพุ่นแหละอันนี้คือหมูหนึ่งกิโลเอเวนะอันนี้คือตับหนึ่งกิโลนะทุกคนนี่ตับนี้ก็ซื้อมาจากตลาดฮาบรีค่ะสั์ตัดชีวิตดอก เขาเกียซื้อมาอหียงว่าไปถทำ <c oughs> ไสรสละแล้วอันนี้ก็คือเขาจะใส่ตะก้าผักไวไ้ทุกคนเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำเพราะว่าตับเป็นสิ่งที่แบบมันอมน้ำนะเวลาที่เขาเอาไปปรุงหรือเอาไปไปปรุงอะไรเออมันจะแบบว่า เปลืองนะน่ี้นใส่เครื่องปรุงหลายทาตรงผักอมันเสด็จนามแล้วเอาเจียวไปรตีนแบบเครื่องปรุงหลายนะใส่น้อยนึงก็แบบเอ้ยแซบแล้วอันนี้ก็คือน้ำตาลใส่ไปเลยสองซ้อนเครื่องเลยทุกคนสองบวงเครื่องัแหละอืมภาษา,ษาพื้นบ้านองเฮาอันนี้ก็คือแป้งนัวอันนี้คือแป้งนัวเนาะใส่ไปสองบวงแล้วก็เกลือใส่ไปเครื่องบวงอันนี้ก็คือโรตีใส่ไปสองเลย หนึ่งวันก็หลายคืองาเพิ่มความหอมหลังจากนั้นนะคบก็หากระมังด้วยองกกรล้วแต่แล้วทุกคนมาทําการประสมประสานเครื่องปรุงเข้าไปคนเลยคนเลยให้มันเข้ากันเื่อมันสิแซ่บน,นี่แหละหน้าตามัน หลังจากนั้นก็พักไวส3มบนาทีก็เดยทุกคนแหละกะถ้าาระอยากพังเขาก็มาทําการเสียบเลยนี่ทุกคนนางเสียบก็เป็นสมอมงคนละเมื่อไงคนแมงวันโคตรลายเลยไลยลายนี่นางเสียบเจ็บหลังเลยเวื่อสิได้แต่ละตอนแต่ละตอนกะเกือบเกือบเซ็จอยู่แ้วทุกคน และชีวิตสูตรนี้แบบอืเห็ดขายแบบโคตรปังเลยทุกคนเห็ดขายเด้อทุกคนสูตรนี้นี่ไม่หนึ่งทุกคนเด็ดแล้วเราก็จะมาทาการแบบเห็ดให้ทุกคนได้เบิงซื้อ,อแต่กะดีแบบตับมันแบบอ่อนมันเสียบสบายเนี่ย ก็ต้องมาคับเลือกแบบเยกวัดเสียบตัวใดตัวใดเข้ากันแบบนั้นแบบนี้นะเงนก็เลยแบบถึงแ,แล้วก็เสียบน้อยเสียบไลายได้กำไรจิงซานเซิงซี่อะไรแกปลาไปเคร่งสมองเลยเคร่งโลหนึ่งก็ดียังวันหลายสุดยอดเลยขนาดเปิดปลมพัดวีวีว,ว,วียังกวนอยู่บยอยู่บวยเศร้าอยู่ สำหรับคนใด้ทัวร์แบบมโนบอ้ยแบบมีนเดเมงวันนั้นนี้ฮโอ้ยถูกคนนั้าสิบบกให้แบบยืใส่ก็แล้วแต่ถ้าถึงฤดูการเมงวันมันก็มีอยู่หันบอจะเป็นห้องแอร์อยู่ในบ้านอืถ้ามีของขาวมันไปเบิดเพราะว่าพวกนี้มันเป็นแบบพวกลาลาของขาวแบบบางคนอ่ายบระยา ีนะอันนี้เขาก็แบบพยายามเก็บใย้ไทยทคนในเบิงแแหละก็เลยบกปินเขาไปค่ะดมปันไดนะ้าให้ทุกคนเข้าใจเข้ใจความรู้สึกนี่เห็นบอหนาตราก็จะประมาณนี้แหละทุกคนอันนี้คือเาเห็ดไม้สองพันเนาะสองพันกีบนี่เสร็จสิ้นภารกิจเรา,าได้รอะไรเติบ เป็นตดแซ่บบอทุกคนยังยังเวีดนปีสงสาวาีเป็นตดแซ่บจังได้นี่เอามาทำการปีงเลยทุกคนเห็นบอซื้อเดอซื้อเดอ้อไม่ละศงพันเก็บสามไม่ห้าพันอุย้ยหอมหอมแห้งเห็นแล้วอยากกินข้าวเลยน้ำลายไหลเลย เาไปเหตุลงเมืองเด้อทุกคนสุดนี้หลับรองหับของวัดแซบไปกระปังแนนอนไปแล้วบายบายฝากกดไลค์ bye